กลับเข้าสู่ดาราพารวย เมื่อช่วงที่แล้วทีมกระติ๊บเป็กกี้ต้องเลือกเพลงที่คิดว่าทีมไข่มุกกับออลลี่จะร้องไม่ได้ เพื่อที่คะแนนในข้อนี้จะได้ตกมาเป็นของทีมตัวเอง แต่คุณเป็กกี้ก็ได้คิดกลยุทธ์ขึ้นมาใหม่ โดยเลือกเก็บเพลงที่ทีมตัวเองร้องได้เอาไว้ แล้วเลือกเพลงที่ร้องไม่ได้ให้กับทีมไข่มุกออลลี่แทน แผนการนี้จะสำเร็จหรือไม่ ชมกันต่อเลยครับ
พอถึงท่อนที่เป็นโจทย์เพลงจะหยุดนะครับผมพร้อมนะพิง มา
มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ปล่อยฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอ และปล่อยใจของเธอได้ลืมได้ไหม เรื่องราววันนั้นที่มันทำร้าย ขอให้ฉันได้ลบมันได้ไหมใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ มันคงไม่แฟร์เจอเรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อเพราะจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจและลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ
เออนั่นแหละฉันว่า
ไม่มีวันทำเธอมันจบแล้วบอก
เสียใจ
ร้องอะไรออกมา
อ่ะ
เมื่อกี้ร้อง
หนูหลับตาเพราะว่าหนูจำได้หนูมองตรงนี้หนูจะจือไม่ได้
อันที่สองอันที่สอง
เมื่อกี้ร้องอันที่เขาร้องอันที่สอง
อันที่สอง
เออลองร้องอันแรกสิ
ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อได้รักเธอไม่ใช่
ไม่ใช่
คนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ
อันนี้แหละ
อันนี้แหละ
อันที่สามล่ะคะ
เกิดมาเพื่อที่รักเธอมันไม่ได้ค่ะ
ไม่ใช่มันต้อง
ที่ยืนข้างเธอต้องเข้ากับเกิดมาเพื่อจะรักเธอมันจะที่กับที่อีกไม่ได้
อ๋อ
ทำไมล่ะทำไมมันจะที่กับที่ไม่ได้อะ
มันมันมีที่ข้างหน้าแล้วค่ะคนที่ยืนข้างเธอมันจะมาแบบเกิดมาเพื่อ
อีกที่ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าอะไร
มันไม่เข้ากันในทางเอ่อกาบยานีสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ทางไวยากรณ์มันนั่นใช่ไหม
ในทางในทางแบบ
ในทางร้องเพลง
ใช่ในทางแบบในแต่งเพลง
ต้องเถียงกันเดี๋ยวโทรหานนท์ให้แม่โทรหานนท์สิ
สนิทกับนนท์
โทรหานนท์โทรหานนท์
นนทนนท์เหรอ
พจน์อานนท์